ครับสวัสดีครับ เพื่อนนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ไอ้เรืองก็จะพามาดู วิธีการเอา เรือถ่ายเลย วิธีการเอาเรือขึ้นลงรถครับ สำหรับเราไปตกหมาย ตกปลาที่ทางเข้าแคบๆที่ว่าเทรลเลอร์เข้าลำบาก ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือ เราไม่ใช้เทรลเลอร์ มันเข้าทางลำบากหน่อยมันเกะกะบางครั้งเข้าทางลำบากเข้าทางยาก สู้เรา เดี่ยวๆแบบนี้แล้วก็ใช้วิธีการขึ้นแบบนี้ ครับมาดูกันครับว่าเขาขึ้นลงยังไง มา ครับเรามีผู้ช่วยครับ ครับ เรามีผู้ช่วยสองคนครับ เจเล่กับดอม ครับ แล้วก็ แกะเชือกครับ ตอนที่เราจะลงก็แกะเชือก ครับ แกะเชือกโยนข้ามไปเลย ครับ ครับ วิธีการเอาลง นี่ก็เป็นเก็บเชือกครับเราก็ต้อง แกะเชือกตัวนี้ แกะเชือก ปลดเชือกเราก่อน ครับทีนี้เราก็จะเอาลง ครับขั้นตอนการเอาลงก็ เราจะดึงสลิงออกมา ครับเอารีโมทมาได้ รีโมทอยู่หน้ารถ ครับ รุ่นนี้มีรีโมท ครับสวิตช์ปิดเปิดรีโมท รีโมทเราก็เปิดเครื่องเลย off on อยู่ตรงนี้ครับ กดออก กดออกออกก็เอาดิ ครับ ครับ เราจะปลดสลิงครับมันก็จะลำบากอยู่ เพราะตรงนี้เป็นชั้นวางของครับ ปลดสลิง แล้วก็ดึงมา โดยเราใช้รีโมทกด เวลาเราไปคนเดียว ไอ้เรื่องไปคนเดียวก็เดินกดอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราถ่ายทำก็มีผู้ช่วย เอาสลิงมาเกาะตรงนี้ครับ เกาะเพื่อเราจะดึงเรือกลับ ครับ ไม่ต้องนอนหรอก <laughs> พระเอกเกินไป <laughs> ยืนเกาะก็ได้ครับ แต่วันนี้ผู้ช่วยอาสาเต็มที่ ครับแล้วก็กดออกอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้เรือถอย ครับกดออกครับ เราจะกดให้เรือถอยครับ ให้ดู ชัดๆครับว่าเราทำกันยังไง พอสายตึงครับนี่สายตึงครับแล้วก็หย่อนเลยครับ พอเราหย่อนได้ที่ปุ๊บ แล้วก็ กดท้ายลงนิดนึงครับเพื่อให้เรือกระดก ครับ กดมาเลยกดมาเลยกดมาเลยครับ นี่เรือก็จะกระดำลงมาเลยครับ เรือก็จะดำลงน้ำเลยครับ ก็จะมีลูกกลิ้งหลังครับรับอีกทีนึง นี่ ทุกส่วนสำคัญนะครับ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะ ครับตัวนี้ก็สำคัญครับไม้ตัวนี้ ครับไม้ตัวนี้คือเป็น ไม้รองสำหรับเรือ จะ มากระดาไว้ ครับกระดาไว้ไม่ ให้เรือนั้นเชือกนี่สำคัญครับ เชือกตรงนี้เอาดอม วิธีการตึงเชือกตรงนี้ครับ เราต้องตั้งเรือให้ตรงครับ ถ้าเป็นเรือท้องวีนี่มันจะเอียงหน่อยครับมันจะโยกได้ ครับ เวลามัดเชือกก็ต้องมัดให้เท่ากันครับ นะพอเราลงได้ที่ปุ๊บเราก็ปลดเชือก ครับ สิ่งที่สำคัญ ครับ ไม่แพ้กันก็คือพวกลูกกลิ้งพวกนี้เป็นยางนะครับ ลูกกลิ้งยางครับ ลูกกลิ้งพวกนี้เป็น ลูกกลิ้งยาง จะมีทั้งหมด1 2 3 4 4ชุด ครับข้างหน้าเป็นลูกกลิ้งไม่ได้ ต้องเป็นไม้ครับ ไม้รอง ถ้าเป็นลูกกลิ้งรอง มันยาวครับต้องใช้ไม้ แล้วก็ไม้ข้างบนนี่ จะเป็นเดี๋ยวเราขึ้นดู ครับเอาเป็นละเอียดละเอียดเลย ไม้นี้จะเป็นไม้กระดาษตรง เหลี่ยม หัวเรือพอดีครับ เข้าช่อง ล็อก เวลาเราวิ่งเร็วๆปุ๊บ ไม้เนี่ยมันเรือเราจะไม่สามารถวิ่งไปหน้าได้ ครับ นี่ลูกกลิ้งครับลูกกลิ้ง ยางแตกไปครับใช้หลายปี ครับนี่ลูกกลิ้งตัวหนึ่ง ครับ แล้วก็ลูกกลิ้งท้าย ครับ แล้วก็การเอาเรือขึ้น ครับ อันนี้เราเรือลงแล้วเอาเรือขึ้น ครับ กดรีโมทปล่อยสลิง เดี๋ยวเราปล่อยสลิง ครับ ตัวนี้มีหน้าที่เอาเรือลงครับ ห่วงตัวนี้ เอาเรือลง อ้าว ม้วนคืนครับทีนี้ วิธีการเอาเรือขึ้น นะครับ ประโยชน์ของตัวลูกล้อตัวนี้ก็คือตอนเอาลงครับตอนเอาขึ้นแล้วก็พาดไปเลยครับ พาดไปเกาะที่ปลายเลย ครับไปเกาะที่ปลายเรือได้เลย พาดไปเกาะ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเอาขึ้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลงไปก่อนครับ วิธีการเอาขึ้นแล้วก็กอเรือไม่ต้องจับครับ ปล่อยมันขึ้นเองเลย มันจะเอียงอยู่ท่าไหนก็ช่างมันนะครับ อ้าวดึงขึ้นเลย ใช้รีโมทเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาดูความเรียบร้อยครับ ก่อนเอาขึ้นแล้วก็มาดูความเรียบร้อย ว่าเชือก ตึงหรือยัง นี่ติดอะไรอันนี้ยังไม่ตึงครับมัน ติดไม้นิดนึงแล้วก็ขยับครับ ขยับได้ที่ก็เอาขึ้นได้เลย ครับ ไอ้เชือกสองเส้นนี้ต้องเท่ากันนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้เรือมันตรงครับ เนี่ยฮะ เรือมันจะขึ้นตรงครับ พอเรือขึ้นตรงปุ๊บก็ เราก็จะกดอย่าเพิ่งให้มันเข้านะเพราะว่ารีโมท นี่เอาเข้าได้ ครับพอมันลงปุ๊บก็ เราต้องใช้เมนวลครับ เพราะรีโมทมันส่งสัญญาณ ช้าครับ ครับ ครับ เรือก็จะเข้าที่ ก็จะวิ่งครับเดี๋ยวเวลานั้นเราก็ โยก ครับโยก เข้าได้แล้ว ไปใช้เมนวลครับ ให้เรือไหลเข้าไป ครับ ก็ ทุกอย่างก็ตึง ครับตึงเรียบร้อยละ ครับ ไม้ตรงนี้คือไม้กระดะไม่ให้เรือวิ่งเข้าหน้า เสร็จปุ๊บก็ ผูกเลย ครับผูกเชือกครับ ครับพากันผูกเชือกนะ ครับ ในเรื่องส่วนมาก แต่ก่อนนี่ไปตกปลาคนเดียวครับ แล้วก็ มันมีแต่เรือ เรือเราก็หนักครับ พอเรือเราหนักเราก็ยกไม่ไหว ครับจะไปกับเพื่อนก็เพื่อนก็บอกว่าไม่ว่างไม่ว่าง แล้วก็ <laughs> นั่งคิดครับ ครับชวนเพื่อนไปก็เพื่อนก็บอกไม่ว่าง แล้วก็นั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้ยกเรือขึ้นได้ ก็ได้งานตัวนี้มา ครับเหลือผูกข้างหลังครับ ผูกเชือกข้างหลัง ก็เลยได้สร้างงานตัวของตัวเองขึ้นมาว่า ให้มันไปได้ง่าย ครับ เราไปง่ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง พึ่งเพื่อนเยอะ เราไปตกปลาคนเดียวก็ได้อย่างเงี้ย ครับ ก็เลยกลายเป็นงานตัวนี้ออกมา ก็สบายครับ มันก็จะมีหลังคา มีร่ม มีอะไร ครับเราทำง่ายๆให้เข้ากับงานตกปลาของเราเนาะ ครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง ครับ ว่ามันจะนั่นไหม ครับ ที่สำคัญครับอยากแนะนำให้เพื่อนๆซื้อ ครับวินตัวเนี้ย ให้มันใหญ่หน่อย ครับ อันนี้ 4,500 ปอนด์ ครับเอาเลือกที่มีรีโมทได้ด้วยครับ ครับระบบสายไฟเพื่อนๆก็ ดู ครับว่า ความเหมาะสมครับ การกินกระแสไฟเท่าไหร่การมันกินแอมป์เท่าไหร่ ครับคำนวณ ถ้าเราไม่รู้เราก็วิ่งไปถาม ร้านไฟฟ้าดูว่า มันกินแอมป์ประมาณเนี้ยหรือว่าไปถามผู้รู้ครับ มันกินแอมป์ประมาณนี้ครับเราควรจะ ใช้สายไฟใหญ่ขนาดไหน หรือไม่งั้นก็ใน Google ครับ <laughs> ง่ายสุด ครับ ไอเรื่องก็มี มาบอกเพื่อนๆได้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไป ทำดูเนาะ เผื่อเป็นประโยชน์ครับ เผื่อไปตกปลาคนเดียว ขึ้นเรือหรือว่า เพื่อนๆไม่มี เทรลเลอร์หรือว่า ขับเทรลเลอร์ก็ขับลำบากอยู่นะเพราะว่า มันการเข้าการออกการถอย ครับไอ้เรื่องขับไม่เป็นหรอกครับ <laughs> แค่4 ล้อนี่ก็ ลำบากแล้วครับ <laughs> ลองไปทำดูเนาะ ครับเดี๋ยวเจอกัน อีกคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเรื่องก็จะไปพิษโลกต่อ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ